วันนี้ทีมงานโฟชีเดินทางมาเกือบจะใต้สุดแล้วนะฮะมาที่พัทลุงข้างหลังผมนี่คือป่ามังคุดสวนมังคุดแปลงหนึ่งนะครับที่อยู่ในการดูแลของพี่ครามครับซึ่งออกก่อนชาวบ้านเขาทุกปีเลยติดต่อมาเป็นเวลา3ปีแล้วนะครับดีอยวมาฟังจากปากนะครับพี่ครามของเราเลยนะครับพี่ครามแนะนําตัวกับผู้ชมครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับพี่ปูกิจของชูหรือพี่ครามนะครับอยู่ป่าพระยมพัทลุงครับ พี่รู้จักโฟทีมากี่ปีแล้วอ่าประมาณ3ปีกว่าครับสิ่งที่พี่เห็นมาตลอดเนี่ยประทับใจอะไรบ้างเราใช้มาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีแรกนะอ่าอ่าเริ่มที่ว่าประทับใจคือการออกยอดการออกผลมังคุดเนี่ยมันมันให้ผลยังไงบ้างครับของพี่นะลำเต้ได้กก่าวไว้คือออกขอนฤดูการประมาณออกขอนเพื่อนนะนะประมาณเกือบเกือบเดือนถ้าออกก่อนเขานี่ผลที่ได้ราคามันมันดีใช่ไหมราคาดีครับขอนฤดูการราคาดีนิดหนึ่ง ตล,ตลอด3ปีเลยนะตลอด3ปี<ะ>ปเราไกายก่อนเพื่อนก oh, <no. S 1> ารติดลูกลูกที่ออกมานะจะมีลักษณะที่ว่าเขียวแล้วก็แววคือมันวาวกว่าการใช้สารเคมีอ่ใช่แล้วไอ้ชุดที่สุดๆเลยคือน้ําหนักเมื่อค่อนเมื่อก่อนตอนไม่ใช้ไอ้โคซีนะไซส์มันจะอยู่ประมาณ10บเลูกแล้วหลังจากการใช้โฟทแล้วมันเป็นยังไงพี่พอใช้โคท ยังเหลืออยู่ประมาณทักแปดเก้าลูกต่อกิโลก็คือลูกใหญ่ขึ้นลูกใหญ่ขึ้นโอ้อย่างนี้ก็ชาวสวนก็ชอบสิอ่าอันนี้คือประเด็นแรกๆที่แบบพอลองฉีดปีแรกแล้วมันได้อย่างนี้จริงได้อย่างนี้จริงๆครับชัดปีแรกเลยชัดเลยผิวเงาผิวเอาน้ำหนักดีลูกใหญ่รสชาติยังไงรสชาติอ่าโอเคเลยอาจารย์หวานรสชาติหวานกับการอาจารย์ลองจะดูทักค่าหนึ่งนะเราเก็บไปทักค่าหนึ่งนะครับอ่าเป็นลูกคัดไม่เกินหนึ่งหนึ่งกิโลไม่เกินอะยัน ถากลางเลี้ยงหนึ่งเปะหรือหนึ่งซินะครับที่เราเห็นตามตลาดที่ยกขึ้นมาเนี่ยประมาณ30มกล30โลอ่าสามสิบกิโลในนั้นจะเจอลูกที่ตกไซส์คุณภาพไม่ได้ไม่เกินโลหนึ่งไม่เกินกิโลสามขีดห้าขีดเจ็ดขีดแล้วแต่สามลูกสี่ลูกห้าลูกบางทีก็ปลกลูกอะไรอย่างเงี้ยปนมจ้ะแต่ไม่เกินสิบลูกหรอกโอ้โหนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับอ่าหลังจากเริ่มใช้กวอตนะีปีแรกนะปีแรกเก็บผลผลิตนะจากปีขอดเราไม่ใช้กวอตีได้สามแสนกว่าปีหลังเรา รายปัวซีผลผลิตได้มาประมาณเกือบห้าแสนกว่าบาทปีที่สองเป็นไงพี่อ่าปี่ปีที่สองเราก็ใช้ต่อเนื่องเลยนะปีที่สองเพิ่มมาอีกประมาณสักล้านกว่าบาทก็เฉลี่ยเพิ่มปีละแสนบาทเนี่ยปีนี้อ่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะปีที่สามย่างปีที่สี่นะตั้งเป้าไว้น่าจะติดประมาณล้านเมื่อกี้เท่าที่ดูในแปลงเรียกว่าทุกช่อติดหมดับติดหมดคือหนสิบเปอร์เซ็นต์ เกิน60%ครับคือรุ่นที่แบบในฤดูปกติเนี่ยครับในฤดูเปลี่ยนทำนอกฤดูนะอ่าใช่ครับผมเพราะว่าเรจห้าสิบเปอร์เใจ50%ก็หรูแล้วหรูแล้วหรูแล้วอย่างแต่เท่าที่เห็นมาเนี่ยมันมันเกินมันเกินหน้าตึดแล้วมันเกินเป้าแล้วนะครับลบเกินเป้ามา3ปีเลยไหมอ่า3ปีซ้อนเลย3ปีซ้อนครับโอ้โหสุดยอดเลยต้นทุนล่ะค่าปุ๋ยค่ายาอ่าค่าปุ๋ยค่ายาไม่เยอะครับเดี๋ยวนี้ลดลงครับลดลงเกมีอยากเมื่อก่อนใช้ปีหนึ่งเกือบเกือบ แสนารย์เดี๋ยวนี้เหลือสามพันลี้หรอกจากเกือบแสนเหลือสามหมื่นประหยัดไปหกเจ็ดหมื่นนะครับอ่าใช่โอเก็ตแม่โอเค็ม่เน,นี่ได้เป็นแม่เก็บเลยสิบไร่เนี่ยใช้ครั้งละสองเฉลี่ยดเดือนละสองครั้งอ่าเดือนละสองสองสองครั้งประหยัดปุ๋ย,ยไร่หกเจ็ดหมื่นได้ผลผลิตเพิ่มไปอีกประมาณแสนกว่าบาทพี่ทางครับมีอะไรฝากผู้ชมทางบ้านมาครับบอกได้เลยครับครับเกษตรกรพี่ใช้มาโฟซีมาสามปีนะ ประทับใจตรงไหนประทับใจปูซีตรงที่ว่า,าผลผลิตเพิ่มขึ้นเยอะต้นไม้อะไรก็สมบูรณ์กันเยอะหลังจากใช้ปวซีมานะเรื่องปุ๋ยเคมียาฆ่าแมาลงอะไรพี่ก็ลดลงลงเยอะเลยนะค่าใช้จ่ายพี่ลดลงประมาณ3ามสเนะเหลือตังค์เก็บเยอะและผลผลิตจะเพิ่มขึ้นทุกป,ปีของพี่นะลองดูนะเกษตรกรสวนมังคุดเจ้าไหนสนใจติดต่อมาได้เลยหรืออยากหาซื้อใช้ที่ไหนก็ได้ลองใช้ดูนะ ครับผมวันนี้นะครับในนามของ 4G นะครับออนทัวร์ทั่วประเทศไทยไปทุกที่ที่ใช้ 4G คงต้องกราบลาเกษตรกรทุกท่านหรือผู้ชมทุกท่านนะครับไว้ในที่นี้เลยนะครับวันนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับบสวับาีครับบวัสดีครับ